แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
ว่าหนูเป็นปอมเมเรเนียนเพศเมียและหนูก็ไม่มีชื่อ หนูเป็นหมาจรใช่ไหม หนูเป็นหมาจรจัดที่ถูกเก็บมาจากถังขยะค่ะ พี่สวยช่วยเอ็นดูเลี้ยงหนูหน่อยได้ไหมคะ
ลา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  Hi Hi everyone my name is Oh no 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 I am I am have no a name Hello Hello everyone Hello วุ่นวาย สตอรี่ Hello สวัสดีกันแล้ว สวัสดีกัน สวัสดีค่ะกันแล้ว สวัสดีค่ะกัน เอ้า ตาไม่ลืมซะแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พูดก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูคือเมเรเนียน หรือที่เรียกสั้นๆว่าปอม สวัสดีค่ะก่อน โอ้พี่เหนียวมา ไปทำความรู้จักกับพี่เหนียวก่อนเลยเป็นตัวแรกไอ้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 พี่เหนียว หนูเป็นเบบีเพศเมียเป็นปอม
อ้าวอ้าวเหนียว เหนียว เหนียว เอาบักกันนี่แม่
เฮ้ย สงสัยพี่เหนียวไม่ชอบหนูแล้ว
ไม่ข้าวเหนียวอาจจะยังไม่เห็นเมื่อกี้ เห็นปะวะ เห็นสิข้าวเหนียว เหนียวครับ
พี่เหนียวไม่ชอบหนูหรือเปล่า
พี่เหนียว เหนียวครับ เหนียวเอ้ย เหนียว เหนียวน้อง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 เหนียว เหนียว
พี่เหนียวเขาไม่ชอบหนูแน่ๆเลย ทำไมพี่เหนียวเขาเดินหนีหนูแล้วหนูไม่น่ารักหรอกคะ
ไม่เป็นไรถึงพี่เหนียวไม่ชอบเรายังมีแม่สวยเขาสวยนะเขาเอ็นดูเด็กมากเลยนะลูก
อู้สวยเอ็นดูเด็กสวยเอ็นดูเด็ก หนูไปหาพี่สวยไปแนะนำตัวกับพี่สวยนะ
หนูหนูแนะนำตัวกับพี่สวยแล้ว พี่สวยก็จะเอ็นดูหนู พี่สวยก็จะเลี้ยงหนู เอาลืมตาก่อนสิเราต้องไปแนะนำตัวก่อนเข้าใจไหม
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
ว่าหนูเป็นปอมเมเรเนียนเพศเมียและหนูก็ไม่มีชื่อ หนูเป็นหมาจรใช่ไหม หนูเป็นหมาจรจัดที่ถูกเก็บมาจากถังขยะค่ะ พี่สวยช่วยเอ็นดูเลี้ยงหนูหน่อยได้ไหมคะ หนูเป็นหมาจรจัดหนูโดนเก็บมาจากถังขยะ พี่สวยเลี้ยงดูหนูได้ไหมคะ หนูเป็นหมาจรจัดหนูโดนเก็บมาจากถังขยะ เอ็นดูหนูหน่อยนะคะ พี่สวย เอ้า เอ้า
เฮ้ยสงสัยพี่สวยก็ไม่ชอบหนูแล้วเหมือนกัน พี่สวยไม่โอเคกับหนูเหรอ ทำไมพี่สวยไม่สนใจหนูเลย หนูเป็นหมาจรจัดหนูไม่น่ารักหรอคะ หนูไม่น่ารักตรงไหนอะ
ไม่เป็นไรลูกเรายังเหลือโอกาสสุดท้าย พี่ข้าวเจ้าข้าวเจ้าเขาอาจจะรักเด็กก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้าวเจ้ากัน ไหนไปทักทายข้าวเจ้าสิข้าวเจ้าอาจจะรักเด็กก็ได้ลูก ข้าวเจ้าอยู่ไหน ข้าวเจ้าอ๋อข้าวเจ้าอยู่นี่ Hello Hello my ข้าวเจ้า This is a dog ข้าวเจ้า ระหว่างอาหารหมากับหมาหนูจะสนใจใครลูก ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า สนใจน้องหน่อย
เดี๋ยวมานี่ยายทำให้
เจ้าน้องเป็นหมาจรจัด
โอ้ยเหยียบตุ่มกับมันค่ะแก
เจ้า สนใจน้องหน่อยลูก
นั่งลงนั่งลง
พ่อเก็บน้องมาจากถังขยะ เก็บน้องมาจากถังขยะสนใจ สนใจ อุ๊ย สนใจน้อง น้องกับอาหารมึงสนใจไผ เว้ย
บอกจักตัวยัง
บักเหนียว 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 บักเหนียว
เหนียวเหนียวอันเนี้ยเหนียวนี่เหนียวเก่งเก่งเข้าไปละเก่ง เหนียว เหนียว มานี่อันนี้อ่ะ นี่อ่ะ อย่างนี้นะเก่ง
น้องกับถังขยะ
เหนียว
<laughs> น้องกับอาหารสนใจอะไรลูก น้องกับอาหาร
อันนี้
รักน้องหน่อยนะ เอา มานี่แนะนำตัวกับพี่เจ้าก่อน มาแนะนำตัวกับพี่เจ้าก่อน แนะนำตัวกับพี่เจ้า เจ้าพ่อ เก่งเก็บน้องมาจากถังขยะ เลี้ยงดูน้องหน่อย baby baby เลี้ยงดู baby หน่อย บักเจ้าเขากระเบ้ามึงเขาสนใจอาหาร อ๋อมันห่วงอาหารกับบักเหนียวอยู่ โอ้บักเจ้า เหนียวเหนียวไม่อยู่แล้วเหนียวไม่อยู่แล้ว
เหนียวคือกัน
น้องหน่อยน้องหน่อยรักน้อง รักน้อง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 วายไม่มีใครเอาเลยมึงกลับไปอยู่ในถังขยะให้เกาเลยมึง